สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า
ว่า
map อะไรครับ
แต่สตาร์กอฟครับ
โอเคนะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันใน map โอสตาร์กอบนะครับผมพร้อมกับใครไม่รู้ชื่อว่า Epic จี ที จี ที โอ นะฮะ
ติดหาไม่ได้เลย ใส่ว่าน้อยใส่ว่าน้อย
วันนี้นะครับผมเป็น cameraman นะครับ
วันนี้มาเล่นกับร้าน
ออกมาสำรวจหา Skibidi Toilet นะครับ ช่วงนี้คุณเห็น Skibidi Toilet หรือเปล่าครับเนี่ย
เห็นฮะ หน้าผมเลยนะครับ อะไรอ่ะเอ้ยเนาะ
ไม่ใช่นะครับ
เอาดี
อ่า วันนี้นะ
ดีไม่กลัวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย อี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ออไหมว่ะออไหม มากัน
กัปตันตอนนี้ แค่ล่ะ
ฮะ
อ่ากูไม่เจอดิเราไม่เจอดิ
อ๋อเห็นแล้ว ด้านนี้
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราเลือกด่านเองนะ
เออแดดจริงๆอ่ะขอติ๊กเลย
อ๋อ โอเค งั้นเอาด่านที่ยากที่สุดเลยเนาะ
กัปตัน เราขอคิดเราเราขอนั่นหน่อยได้ไหมว่า มันมันได้ยินเสียงเราไหมว่าตอนเราอัดอะ
อืม ถ้าเกิดโทรไลน์มันไม่ได้ยินไง เพราะนายไม่มีไมค์ แต่ถ้านายมีไมค์มันก็จะอีกเรื่องหนึ่งก็จะได้ แต่ถ้าเกิดนายไม่มีไมค์ระหว่างโทรก็จะอัดเสียงไม่ได้
ไม่อะไรอะมันเกี่ยวกับอะไร
มันเกี่ยวกับเรื่องไมโครโฟนนะ ถ้าเกิดเราไม่มีไมโครโฟนแล้วก็ภาคเดี่ยวๆเนี้ยมันจะไม่ได้ยิน
อ๋อ อ๋อก็คือเหมือนไม่ไม่เวลาเป็นแบบเป็นคอมใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ เอาด่านนี้ก็แล้วกัน อ่า เดี๋ยว อ่า
อันนี้มันได้ยินแค่เสียงเธอเสียงเดียวใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่นายเราก็ได้ได้ยินเสียงนายแต่เราต้องเอาไปใกล้ๆไง
แล้วแล้วตอนที่จีโน่อันนั้นน่ะมันมีเออจีโน่มันมีไมโครโฟนใช่ไหม
ไม่จริงต้องมีเราไม่มีไมโครโฟน อุ้ยเขาปั้นเขาปั้นส่งข้อความมาประเด็น
ชื่อว่า
เอ๊ะก็ไลน์กลุ่ม Blox Fruits ไง
อ๋อเจอละ ทีวีแมนส่งข้อความเสียงมาค่ะ
ทีวีแมนเนี่ย เฮ้ยช่วงนี้เขาปั้นเบียวเหรอเขาปั้นเบียวทีวีแมนเหรอ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวเราเป็นไททันทีวีแมนดีกว่า จะได้สั่งการเขาได้ เราจะสั่งให้เขานั้นไปไปต่อยสกิบี้ แล้วก็ตายกลับมา
อะไรนะตอน
เอ้ยอย่าเพิ่งเลือกนะอย่า
นายนายไปต่อย
ฮะ
นายไปต่อยสกิบิดี้ตายมา
ไม่ไม่เราไปอื้อใส่หน้าอื้ออื้อใส่หน้าสกิบิดี้มา เฮ้ยนาย เดี๋ยวเราอ่ะ
อะไร
จะจะไม่ไม่วางตัวเลยนะเราจะให้นายเป็นคนวาง
ด่านนี้ยากกว่าด่านไอซ์ใช่ไหม
มันมันเป็นด่านด่านด่านหมดไม่สิ้นสุดอ่ะจะให้เราวางตัวไหมล่ะ ถามหน่อย
อ๋ออันนี้คือแบบ เหมือนเหมือนด่านนั้นใช่ไหม
เหมือนด่านหยุดอันนั้นแหละเอ้ยขอถามหน่อยเราเราต้องวางตัวละครไหมหรือว่าไม่ต้อง
นายวางวางที่เที่ยวกับเราไปเถอะ เพราะเพราะอันอันนี้มันเป็นเว็บใช่ไหม
ใช่มันเป็นเว็บไรที่สิ้นสุด
มันมีไอ้ช้างเหรอ
ไม่ลืมไป
มันมีด้วยเหรอ
มีเลย
มัน
ก็ก็ตอนตอนนั้นน่ะตอนที่เราที่เรา live stream อ่ะที่เรา live stream วันนั้นอ่ะเราเราทำการเก็บวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำ เอ็ม อาร์ อย่างไอดอลนี่แหละ
อ๋อพอไอรอนแล้วก็ไอได้ไอใช่ไหมไอรอนก็คือไอนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โดน
ชิวๆตัวเอไม่รอดแน่นอน
ตัวแอร์
บอกเลยเรามีดูเดียสอะดูเดียสตีเอได้ด้วยนะ
โดนตัวอะไรไปเป็นไงล่ะ มูนเวทเหรอ
เฮ้ยขอถามหน่อยดิไหนๆนะก็มีตัวแอร์ละเราเราจะไม่เอาลูเดียสร่างเด็กมาแล้วกันนะรอบรอบหน้า
โอเค แล้วร่างเด็กกับร่างพูดเออร่างใหญ่ใครถูกกว่ากันอ่ะ
อืมถ้านับเรื่อง damage ตัวใหญ่โหดกว่าแต่ถ้านับเรื่องความคุ้นอะความแบบคือแบบเล่นได้ทุก rate อะตัวตัวเด็ก คุ้มกว่า
ให้เราช่วยนายอัพอัพอัพไอจังไหม
ก็ได้แล้วแต่นายเอ้ยนายนายต้องไปอัพตัวบินก่อนตัวตัวบินของนายอะ
แวร์ แวร์ใช่
เออใช่ตัวตัวตัวบินอะ แกจะตันละเออเรียบร้อยตันละหนึ่ง เออเมื่อไหร่เราจะกดได้ต่อเนี่ย อ่ะเรียบร้อยกดต่ออีกอันนึง
นายนายช่วยอัพแชงคูให้เราหน่อย
โอ้ยเชงคูตัวละครกาเรารับไม่ได้
เดี๋ยวนะนายพูดอย่าเกินไปนะ
ขอโทษขอโทษมันอ่ามีมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเชงคูมันมันมันไม่ดีอ่ะ
ชื่ออะไร
เขาชื่อเปา เขาเป็นคนชวนเราเล่นเกมนี้เองด้วย
อ๋อเด็กปสามเหรอ
ใช่ใช่นายรู้จักเหรอ
ที่นายบอกเราตอนนั้นไม่
ตอนไหนนะ
ตอนที่นายเล่นกับเราครั้งแรก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เกมนี้นายติดตอนไหนอะ
ไม่ได้ติดหรอกที่ติดก็คืออยากสุ่มตัวละคร
อ๋ออยากสุ่มตัวละครได้ตัวละครระดับอยากได้ตัวละครระดับไหนครับ
อยากได้มาดาระ
อ๋อแล้วถ้าได้มาลาลา
อ้าวกัปตัน
ฮะ
ทำไมเชนพูดเราจาก damage มัน เฟดไอ้หกหมื่นลดมาเหลือห้าหมื่นนะ
นั่นนายดูดีๆนะมันหนึ่งแสน
อ้าวเหรอ
ไม่มัน buff ไงมันโดน buff เมื่อกี้ไอ้ครั้งเดียวมันโดน buff
เอานี่ไงไอไอบัฟไอบัฟ
ใช่ จะเรียกว่าไอดอลไม่ได้นะต้องเรียกว่าลูกไอดอลมากกว่านะนาย
คุณไอจังก็เรียกว่าคุณไอจัง ก็เรียกว่าคุณไอดอลจังใช่ไหม
ต้องเรียกว่าอ่านเป็นเป็นลูกของไออ่ะไอรูบี้อ่ะรูบี้อ่ะนาย
อ๋อกัปตันแล้วมันปิดเอฟเฟกต์ยังไงวะ
ก็กดตรงปุ่ม setting แล้วก็กดหาไอ้ปุ่มปิดเอฟเฟกต์อะแค่นั้นก็จบละ
กูอยากถามว่า setting คืออะไร
ไอ้ตรงฟันเฟืองอ่ะฟันเฟืองมันคือ setting เราชอบติดเรียกว่า setting เพราะว่ามันเป็นปุ่มปุ่มเอาไว้ใช้แบบ แบบตั้งค่าแล้วเราก็ติดมาจากเกมอื่น ในในอัพอ่าวางวางตัวเพิ่มเพิ่มหน่อยก็ได้นะเวลาที่แบบเราไม่มีตัวอะไร
ไอ้ที่มันถึงว่าอนุญาตให้อนุญาตให้ วี เอฟ เอ หรือเปล่า
วี เอฟ เอ็กซ์ อ่ะ วี เอฟ เอ็กซ์ แบบแบบแบบ off off วี เอ็กซ์ อีกนะ อุ้ยลืมวางตัวป้องกันฐานเลย
ใช่จะได้หาแหลกแล้ว เราเรากดอุ้ย หนึ่งแสนครับ ไปวางบูม่าดีกว่าบูม่าวางได้แค่ตัวเดียวเอง
ก็มันเป็นตัวปั๊มเงินไง
เอ้ามันไม่ได้วางแค่ตัวเดียวนี่หว่า
เออขนาดไอน่าจะวางได้สามตัวเพราะไอจังเรายังวางได้สามตัวเลย
พอวางสามตัวแล้วไม่สามารถกดบูม่าได้อีกแล้ว
ใช่ไงเพราะว่าตัวทำเงินน่าจะวางได้แค่สามตัว เพราะขนาดไอจังเรายังวางได้แค่สามตัวเอง ถ้าถ้าป่านนี้เราวางไอจังได้ เยอะกว่านี้ป่านนี้เราเป็นมหาเศรษฐีเวฟละเวฟละล้านแล้วมั้งอ่ะ
ตอนนี้ จะได้
บูมาในอัพตันยังอ่ะ
damage เราหนึ่งล้านแล้วอ่ะ
จริงเหรอตัวไหนอ่ะ
ลองไปดูดิตรงที่มันเขียนว่าคะแนน
เราก็หนึ่งมันมันหนึ่งล้านเท่ากันมันหนึ่งล้านเท่ากัน
เออ
แต่ที่นายไปด้านบนได้เพราะว่านายมีตังหนึ่งแสน เห็นไหมมันขึ้นพร้อมกันนาย นายวางนายวางตัวเพิ่มหน่อยก็ได้นะเราไม่มีอะไรจะอัพต่อแล้วเนี่ย
เราต้องวางตัวของเราตอนนี้เรามีตังค์ จะวางแทง
เฮ้ยนายกดกดกด
สมมติเราวาง
ability หน่อยดีกด ability แบบ auto ability แล้วก็กดไปที่รูปไอคอนอะเรากดให้ไม่ได้ วาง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 ให้หมดทุกตัวเท่าที่นายวางได้เดี๋ยวเราอัพให้หมดเองเพราะเรามีตังค์ตั้งหกหมื่นแปดอะ วางเลยวางอะไรก็ได้อะวางไปเลยเถอะ เดี๋ยวเราอัพเอง
นายช่วยเราวางให้นายช่วยเรา
นายก็วางตัวมาสิเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะอัพให้ ขอแค่วางตัวมาก็พอ
เราวางไม่ได้
อ่ะวางอีกวางอีก
อ้าว
มันจำกัดนะ
อ๋อมันวางได้แค่สามตัวเองอ่ะเองพูดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตัวมันวางได้แค่สามตัวหมดเลยนี่หว่า
ก็ทีมนายวางได้แค่สามไงเพราะทีมบาง เพราะทีมนายนายเลือกแค่สะในอ่ะทีมนายมันมีแต่สามตัวที่วางได้ไง เออได้
เออก็ ไปอัพในที่มัน
วะ
เพราะเองเนี่ยระวังได้แค่สี่ตัว
ใช่มันก็เอ็นมันก็วางได้สี่ตัวเป็นเรื่องปกตินะ
ดูยังไงว่าคนก็วางได้กี่ตัว
เนี่ยเนี่ยชื่อเรื่องของของตัวละครหัวเหลืองอ่ะมันบอกว่า
เราขอถาม
ฮะ
เราขอถามเลยว่าปิดปิดปิดตรงแบบปิด damage ที่มันขึ้นเป็นสีเหลือง เหลืองขาวๆหน่อยตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ เจ้าจะทำอะไรน่ะเจ้ามอนสเตอร์ โดนป้องกุนฐานไปสู้
เฮ้ยทำไมมันหยุดนิ่ง
พอเราป้องกันฐานไว้ยังไงแต่เดี๋ยวไม่นานมันก็จะเข้าบ้านละเรียบร้อยเออเรียบร้อยเข้าบ้านปุ้งปุ้งปุ้ง ล็อบบี้ล็อบบี้
ได้แล้ว
ไปไปรับไปรับเงินก่อน ไม่งั้นเราโดน
ไปรับไปรับ
เราโดนเราโดน
ไปรับจิ๊กซอว์
ตุดตุดตุดแน่นอน ถ้าเราไม่ไปรับเงินเนี่ย
นายแล้วถ้าถือว่าเอาเออเอาเงินไปแลกจิ๊กซอว์ได้ไหมวะ
ไม่ได้มันมันแลกไม่ได้มันไอให้ให้บอกสรรพคุณของไอเงินไหม
เออบอกมา
เงินอะ จะสังเกตได้ว่ามันเก็บได้โคตรจะเยอะเลยเห็นไหมรอบนี้ได้เงินมาเยอะไหมนาย
เยอะ
เงินอะรู้ไหมหาได้ง่าย แต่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 กว่าแต่กว่าจะซื้ออะไรได้แต่ละอย่าง เป็นแสนเป็นล้าน บางตัวก็ล้านบางตัวก็แสนอะ
ใช่
ขั้นต่ำคือแสนหนึ่งอะ
อันนี้มีเรามี เรามีเก้าแสนเก้าล้านเก้าหมื่น
เอาดีๆเอาดีๆ
หยอกหยอก
มีเท่าไหร่
มีแสนกว่า
ฮะมีแสนกว่า อืมนายยังนายนายนายยังไม่สามารถ อีโวตัวอะไรได้ไอเงินอะเอาไว้สำหรับ อีโวตัวละครและทำ เอ็ม อาร์ ด้วยนะ
ครับ
อย่างเช่นนายอยากจะทำตัวตัวแบบอ่าอย่างเช่นไอตัว ลูเดียสให้เป็นร่างร่างฟอร์มทูอ่ะนายก็จะต้องมีอ่ามีเหรียญ เพื่อที่จะเอาไป อีโว ว่าแต่ได้ปะไออาคาอียุทอีกแล้วอ่ะ
อันนี้นายสุ่มอยู่เหรอ
อ่าสุ่มเสร็จละ
แล้วก็สุ่มอยู่เหมือนกัน
เอ้ยนายจะไปนายจะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปรับแป๊บ
เบจิต้าร่างผมแดงหมดไหม
เบจิต้าร่างผมแดงเหรอ ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เบจิต้าร่างอะไรเนี่ยโอ้โหมีเหลือง
ยศเมจิคอล
อลามดิ ตัวแดงหลายตัว
เฮ้ยเราลืมบอกไปว่าไอตัวละครอ่ะมันสามารถอ่าไอเหรียญมันสามารถเอาไปทำได้อีกแบบนึงก็คือเอาไปเอาไป up level ให้กับตัวละครได้นะลืมบอกไปโทษที ว่าแต่นายอยู่ไหนอ่ะ
สุ่มอยู่สุ่มอยู่
รีบๆสุ่มนะกดข้ามเลยกดข้ามเลย เรารออยู่ในด่าน
เนี่ยเราเราเรากดข้ามเลยนี่เดี๋ยวเราต้องใส่ตัวละครใหม่ด้วยเราเกิดได้ตัวของ ได้ แอล อาร์ แล้ว
คาริกีกี่กี่สุ่มอะ
มา ประมาณเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเหรอ
เฮ้ยตอนนี้ประมาณหกอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าเราเราอันนั้นแล้วกดข้ามไป เฮ้ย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 
เอาละคนนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปในเกมเลยนะครับทุกคน เอ๊ะอะไรอะเมื่อกี้ได้เสียงปุ้งปังปุ้งปัง
ไม่เราดูมานี่ ตอนนี้นายเล่นด่านนี้เองเหรอเนี่ย
เราเลือก Story Mode อะ เฮ้ย เดี๋ยวรอบนี้เรา นายนายนายวางตัวกันหลังหน่อยดิ
ด่านนี้โหดไหมอ่ะ
โอ้ย นี่คือด่าน Story ด่านแรกนะจะไปกลัว
แต่ว่าด่านนี้มันกากนะเพราะเราเล่นแล้วด่านเนี้ย
เออ แต่ที่รู้คืออย่างหนึ่งอะ
เล่นตอนนี้นะ
ช่วยวะ ช่วย ช่วยวางตัวตัวตัวอะไรก็ได้หนึ่งตัวหน่อยดิ
เนี่ยข้างหลัง
อ๋อ ช่วยไปวางด้านหลังอีกได้ไหมอะ
กลัวแล้ว
แต่ว่าตรงนี้ก็ได้ เกรงใจเกรงใจ
ไม่ต้องดี
เพราะมันหลุดไปแล้ว เอ้ย เป็นระเบิดหู damage หกพัน ค่าอัพแพงจัง
ไม่เอาหรอกเยอะ
ตัวละครนี่ดูดูทำไมดูท่ามันดูแบบ ไม่ค่อยน่ามาน่าอีโวเลยเนี่ย damage หมื่นห้านะแต่ยังตีแอร์ไม่ได้นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย อัพไปอีก อ่า อัพไปอีกขั้น อัพอัพ อัพไม่ได้ bro ทำไมอ่ะ เฮ้ย อัพสี่ เฮ้ย อีกขั้นหนึ่งตี เอ โอ อี โอ้โห โคตรอัพ อัพ อัพเยอะมากอ่ะ โอ๊ย ยังไม่ทันได้อัพสุดท้ายเลย เร็วไปไหมครับ ยังไม่ทันได้ละอัพขั้นสุดท้ายเลย กด กดล็อบบี้เลย เอาล่ะทุกคนผมว่าคลิปในวันนี้ ผมไม่ไหวละ หัวร้อนเกินไปเอาเป็นว่าจบไว้เท่านี้นะครับโอ้อัพลูเดียนไม่ตันบ้าหรือเปล่า ไปละ คามุย